Three, two, one.
สวัสดีครับ ผมช่างใหม่โมบายไลฟ์ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดกล่องเจ้าตัว HAMheart เอฟ บี เจ็ด เอ็ม นะครับ เป็นเครื่องแดงนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับผมตัวนี้เป็นแบรนด์ใหม่นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ช่องนะครับ ซื้อไปแล้วขออนุญาตแล้วก็ใช้งานเครื่องได้เลยนะครับ ไม่ต้องขออนุญาตนะครับสำหรับตัวนี้กำลังส่ง ห้า วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยนะครับ มีอะไรกันบ้าง อ่าตัวนี้ก็จะมีเป็นหูฟังมาให้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็เป็นเสานะครับ เสายางเป็นขั้ว บี เอ็น ซี นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะมีคู่มือเป็นภาษาไทยมาให้นะครับ อ่านง่ายนะครับตัวนี้อ่าแล้วก็จะมีแท่นชาร์จ แล้วก็คลิปหลังนะครับ แล้วก็ส่วนแบตเตอรี่นะครับ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับสำหรับแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อ่าตัวนี้มี เอ็น บี ที ซี ไอ ดี ด้วยนะครับนะฮะขออนุญาตได้ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวนี้นำเข้าอย่างถูกต้องอ่ากำลังส่ง ห้า วัตต์นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาลงวิธีการใช้งานต่างๆของเจ้ารุ่นตัวนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ